นี่ครับ นี่ครับ ตัด ต้นยาว เนี่ยกำลังตัดต้นไผ่นะฮะ ที่จะไปทำเสาว่าว เพื่อถวายหลวงปู่สวง วันนี้นะครับ เอ่อ ในระหว่างที่ตัดไม้ไผ่นี้ลุงศิษย์แกเล่าให้ผมถามว่า เอ๊ะลุงไอ้ ไอ้รังไอ้รังที่อยู่ บนต้นเนี่ย เอ่อ เป็นรังเป็นรังของของของนกอะไร ผมก็ถามเล่นๆนะฮะ ผมถามว่าเป็นเป็นรังนกอะไรนะฮะ นี่นะฮะ อ่า นี่นี่ก็หนึ่งอีกต้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้อาจจะถ่ายไม่ชัดนะฮะ ต้นนี้ เอ่อมันมันมันถ่ายไม่ชัดเนาะ กล้องมันไม่ ไม่ดีพอ นะอาจจะมีมันไม่เป็นเหมือนรังนกอยู่ในข้างบนกิ่งไม้ข้างบนต้นนะฮะ ซึ่ง เอ่อ ลุงแกตอบว่ามันเป็นรังหนูนะฮะ อ่าไม่ใช่หนูนาตัวใหญ่นะฮะเป็นเป็นหนู อ่า ภาษาเขมรเขาเรียกกนารปัวซอ กนารปัวซอถ้าแปลเป็นไทยก็ไอไอหนูท้องขาวนะฮะเป็นผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขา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 เรียกอ่าอะไรนะฮะ นี่ครับมันมีรังอยู่ นะอยู่ ข้างบนนี่ต้นนี้มันมองไม่เห็นแล้วในนี้ อ่า ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไอ้หนูตัวเล็กเนี่ย ที่อยู่ตามท้องนาเนี่ยมันไปทำรังอยู่บนต้นไม้ผมก็เพิ่งรู้นะฮะ เอ่อก็เลยถามลุงว่า ลุงเคยเห็นเหรอ แกบอกว่าเคยเห็นเคยเห็นมันคาบไอ้พวกฟางหรือว่าอะไรไปหรือว่าใบไม้เนี่ยทำรังอยู่บนต้นนะฮะ อันนี้เป็นเป็นความรู้ใหม่ <laughs> ที่ผมเองไม่เคยรู้นะฮะ เอ่อ เลยเล่าสู่กันฟังฮะในระหว่าง ตัด แต่งต้นไผ่นะฮะ นี่ ตัดต้นไผ่ ไปทำเสาว่าวของหลวงปู่สวงนะฮะ อ่านี่ลุงสิทธิ์แกเป็นคนหนึ่งที่ชอบตีลายลายแทงหวยใช่ไหมลายแทงหวยหลวงปู่วันที่เข้าทรงวันนั้นขอเลขหลวงปู่หลวงปู่ให้เต็มหน้ากระดาษเลยหลายงวดเลยตีไม่ถูก <laughs> ให้ อ้าวไปแบกไป ตอนนี้เรา <laughs> แบก แบกไผ่ เอาละครับตามคันนาครับ นู่น ดีฮะมีกอไผ่อยู่ไม่ไกล กระท่อมหลวงปู่เท่าไหร่ โห จังหวะเอาไม้ไผ่ข้ามถนนนะฮะรถรถโล่งนะฮะ นี่ นี่ก็เป็น จังหวะที่แปลกนะ พอเราข้ามแล้วนะครับมันโล่งเลย ทางนี้ก็โล่งครับทางทิศตะวันออก นี่หลวงปู่ นี่มาที่กระท่อมแล้วนะครับ เมื่อกี้เราไปตัดไม้ไผ่มาจากทิศเหนือนี่มาทิศใต้